วัดพุทธนิมิตรภูค่าว ตำบลสหัสขันธ์ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ห่างจากตัวอำเภอสหัสขันธ์ประมาณ เจ็ด กิโล ภายในวัดมีอุโบสถไม้ สร้างจากไม้ขนาดใหญ่ที่นำขึ้นมาจากใต้เขื่อนลำปาว บานประตูหน้าต่างแกะสลักเรื่องพุทธชาดก และประดับด้วยไม้ฉลุทั่วอุโบสถ ไม้ทุกชิ้นเสาทุกต้นถูกนำขึ้นมาจากเขื่อนลำปาว เสาอุโบสถ ทุกต้นจะมีสลักไว้ไม้ใต้น้ำเขื่อนลำปาว ภายในอุโบสถประดิษฐานพระมงคลชัยสิทธิ์โรจนฤทธิประสิทธิพร เป็นพระปางตรัสรู้หรือปางสมาธิสีทองเหลืองสุกอาราม บริเวณโดมเพดานเหนือองค์พระตกแต่งด้วยประติมากรรมไม้แกะสลักนูนต่ำเรื่องพุทธประวัติทาสีทอง มหาเจดีย์ที่สร้างจากหินทราย ยอดเจดีย์ประกอบด้วยทองคำแท้กว่า สามสิบ กิโลกรัม ภายในเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมถึงพระพุทธนิมิต เหล็กไหล จากประเทศอินเดีย ตามประวัติหินทรายนำมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นหินที่มีน้ำหนักเบาและมีความคงทน ยินดีต้อนรับสู่ Hotel Sierra Six Zero India Quebec สุทธิพงศ์วิดีโอนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอสหัสขันธ์นะครับ เป็นวัดพุทธนิมิตรภูค่าว ห่างจากตัวอำเภอสหัสขันธ์ประมาณ เจ็ด กิโล ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ
จงไปดีมีสุขอย่าทุกโศกจงมีโชค เปรม ปีเปรมเกษมสารจง ถึงพร้อมพรทั้งสี่นิจนิรันดร์จงพ้นผ่าน ภัยพิบัติสวัสดี